เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรอะไรเอ้ยเหี้ยเฮ้ยปลากลัวเฮ้ย โอ้ยเกือบใครไม่มาแต่ MARU SHOP บริการร้านเติม Robux แบบ gift card มีบริการจำหน่ายผลปีศาจทั้ง Blox Fruits และก็ King Legacy ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ยังมีบริการเติม game pass ทั้ง Blox Fruits King Legacy ที่จะเติมเกม Anime Adventure ก็สามารถหาซื้อจับจองได้ที่ MARU SHOP ใครสนใจลิงก์ด้านใต้เลยครับคำเตือนคลิปนี้เต็มไปด้วยทั้งคำหยาบคาย และเนื้อหาที่หยาบโลนใครที่รับไม่ได้กับคำหยาบคายก็สามารถกดปิดไปได้เลยนะครับ
อีพี่พูดแต่คำหยาบอ่ะ
มึงก็ไม่ต้องดูไอ้เด็กเหี้ยขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีเหล่านี้ด้วยครับ แม่พวกคุณแม่งหล่อจริงๆ เอาครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยอยู่กับการ catboxtv อยู่เกม Minecraft นะครับ <laughs> วันนี้มาแปลกหน่อยนะ เพราะว่า DLC ใหม่ของ Minecraft เพิ่งเข้ามาเลยนะ เป็นของเวอร์ชัน Bedrock นะไม่ใช่ของ Java เลยนะ ซึ่งก็เป็นอัปเดต DLC Godzilla ที่เราเห็นอยู่นี่นี่เอง นี่ถ้าเป็นโฆษณาปกติถ้าเป็น Godzilla 1954 พ่นนะ ปู่พ่น ถ้าเอามือไปชี้ก็จะเป็น God West Kong นั่นเองนะกดเข้าไปปุ๊บ มาดูกันซิว่ามันมีอะไรบ้างนะสำหรับ DLC นี้นะ นี่นะ เป็นชื่อ DLC Godzilla เลยนะ ซึ่งผมก็ซื้อมาแล้วนะ ในราคา 325 บาทนะ แต่ถ้าซื้อในคอมก็จะประมาณ 315 บาท ผมซื้อในมือถือนั่นเอง นี่ก็มีโอ้โหรูปเยอะแยะมากมายเลยนะ ผมเห็น trailer แล้วผมก็แบบอยากจัดเลยว่ะ มันมีทั้งหมดต่อสู้หมดอะไรเยอะแยะเลยนะ นี่มี skin ให้ด้วยนะ ถ้าเราซื้อเซตนี้นะ กูนี่ submit rating ไปเลย กูให้ไปเลย <laughs> คนแรก <laughs> กูไม่สนใจ มา เราเข้าไปดูกันเลยดีกว่าในเกมไป Create World ไม่เอา Easy เดี๋ยวเรา Unlock ก่อน Unlock อึ๊บเป็น Normal ไป ลุย มาดูกันซิว่าข้างในจะมีอะไรบ้าง DLC ก็เพิ่งออกเมื่อกี้เลยนะ แล้วผมก็เพิ่งซื้อมาเลยนะแบบสดๆร้อนๆเลยนะ <laughs> รีบจัด <laughs> เป็นอะไรที่เป็นเกี่ยวกับก็อตซิลล่าที่ผมไม่พลาดอยู่แล้วนะ แล้วเราก็มาอยู่ที่ลิฟต์ในโรงหนังสักที่หนึ่งเราอยู่ในญี่ปุ่น โอ้อันนี้มา เอ๊ะทำไมญี่ปุ่นหัวทองวะ <laughs> หัวทองทั้งบ้านเลย what the fuck นี่โรงหนังก็อตซิลล่า โอ้โห ฉายก็อตซิลล่าแบบฉายเฉพาะโรงนี้เลยใช่ไหมมี minus one ไหมอ่ะ <laughs> ไม่ได้ดู minus one อ่ะ โอเค แถวนี้ไม่น่าจะมีอะไรละเดี๋ยวเราเข้าไปในโรงกันเลยดีกว่าว่าจะมีอะไรบ้างนะอ่ะอ้าว cutscene ว่ะเชี่ยเฮ้ยเพลง1954มาแล้วมุ่งหน้าสู่เมืองที่ยังไม่โหลด ขึ้นโตเกียว ค่อยๆโหลดไม่ทัน cutscene ตัดก่อน <laughs> มีจุดขายตั๋ว มีร้าน gift shop นะ นี่คือโรงหนัง มีให้คุยกับคนในโรงได้ด้วยเหรอวะ เอาละ อันนี้เป็นอะไรเนี่ย ถ้าในตัวอย่างก็น่าจะเป็น collectible ไม่รู้เก็บได้อะไร น่าจะเก็บโมเดล Godzilla มั้ง Staff คนขายตั๋ว ต้องมาซื้อคนนี้สินะ โอเค ซึ่งผมก็ขอสารภาพไว้ก่อนเลยว่า อันนี้ก็เป็น DLC ของ Minecraft แรกนะที่ผมเคยเล่นเลยนะ DLC อื่นไม่เคยเล่นนะ <laughs> ไม่สนใจไม่อยู่ในสายตา พอเป็น Godzilla ปุ๊บกูซื้อเลย <laughs> มันล่อตาล่อใจคนอย่างผมได้ดีโรงที่1นะ ก็จะเป็น Godzilla 1954 นะ ตรงนู้นก็จะเป็นGodzilla เฮเซ โรงที่3โรงที่3ก็จะเป็นชินเลยเห็นแต่ไกลๆเลยโรงที่4ก็จะเป็น God West Kong นั่นเองนะเพิ่งเข้ามาล่าสุดเลย ก่อนแรกเลยนะผมขอไปดูร้าน gift shop กันมันมีอะไรบ้างเฮ้ยมีกาชาด้วยเว้ยอ๋อแน่นอนอยู่แล้วผมนี่สายกาชาชอบกดเล่นหมายถึงกาชาปองกดตู้นะไม่ว่าเจอที่ไหนนี่ต้องกดทุกที่เลยมีถุงผ้ามีรองเท้ามีหัวให้ใส่เอ้ยอยากให้มีแบบนี้ในไทยบ้างอะ Godzilla Shop ในไทยอะมีแองกิลัสเมกาคิงกิโดล่าคิงกิโดล่าเฮโดล่าไกแกนแล้วก็คามาคูลัสแต่เป็นคามาคูลัสของยุคโชวะตัวน้ำตาลน้ำตาลเนี่ยจำได้หนอนของมอทท่าโลแดนอันนี้น่าจะเป็นเมกากิลัสมั้งเอ้ยมีคูมองกาด้วยว่ะเจ๋งเอ้ยเจจากัว แน่นอนอยู่แล้วเจจากัวมีเหรียญขึ้นมาด้วยสงสัยน่าจะซื้อได้มีพาร์ทเท้าก็ซิล่าพาร์ทแบทท่าแล้วก็มอทท่า มีโปรโมทหนังด้วยก็ซิล่าคอง The New Empire นั่นเองเฮ้ยเฮียเปโดอวกาศแล้วก็อันนี้ซีรีส์ของเฮเซนี่ว่าไบรอนเต้ที่เพิ่งรีวิวไปแล้วก็เดสทรอยาที่คนขอมาห้าวตีนเยอะๆ <laughs> รอไปก่อน โอ้มีโปสเตอร์หนังให้ซื้อเยอะเลยครับคุยดินายมีคอนไหมอ่ะถ้าว่านายมีอ่ะนะนายสามารถมาซื้อแคปซูล toy ที่ตู้ได้นะแล้วของที่เราซื้อเนี่ยมันก็จะไปอยู่ใน collection room นั่นเองนะก็เป็นสุ่มกาชาเพื่อเอาตัวโมเดลก็ซิล่าเหลี่ยมๆสินะ <laughs> โอเค ticket machine เนาะโอ้ยซื้อหนังแล้วถ้าเราไปซื้อกับไอ้นี่อ่ะทางแสงคิวเลยขออนุญาตทำตัวเฮี้ยนะครับ <laughs> ผมแพ้มันแท้ขอแซงเลยไอ้เฮี้ยในชีวิตจริงอย่าไปทำนะโดนด่านะ อ่ะซื้อก่อนเลย โอเคเราได้ละตั๋วเราไปเข้าโรงหนึ่งเลยดูซิว่าโรงหนึ่งจะมีอะไรให้เราดูบ้างสวัสดีครับสวัสดีครับเอ้ยมีลูกศรด้วยว่ะเจ๋งเฮ้ยมีโปสเตอร์ด้วยโปสเตอร์อะไรเนี่ยโปสเตอร์อันนี้น่าจะ Godzilla ปะทะคิงกิโดราภาคแรกมั้งอันนี้ก็1954อันนี้ก็ Raid Again อะไอที่ภาค2เจอกับแองกิลัสอันนี้ก็ VX คองเวอร์ชันโตโฮเอ้ยอันนี้อันไหนมัน All Monster วะเนี่ยปูมันมาในนี่ไม่ใช่เหรอวะช่างมันแล้วกัน <laughs> เอาไปว่าเรามั่วภาคโชวะนี่ผมไม่ได้ดูเลย ไม่มียุคอื่นบ้างเหรอเข้าโรงไหนได้บ้างเนี่ยเอ้ยเข้าห้องน้ำได้ปะเอ้ยได้วะเขาไม่ใช่โรง <laughs> เหี้ยขอโทษครับขอโทษครับพี่ staff ผมเข้าผิดห้องครับเอามารอหนังเหรอครับเอ้ยเนี่ยห้องน้ำชายห้องน้ำหญิงไม่บอกด้วยสงสัยห้องน้ำรวม <laughs> ขอดูส้วมหน่อยทำดีไหมเฮ้ยส้วมอันนี้ห้องน้ำคนพิการเหรอ อ๋อไม่ใช่ก็ห้องน้ำปกตินะวะไอ้เหี้ยขอให้มึงมาเล่น mod กูมาเล่น <laughs> ห้องน้ำ โอ้ยตรงนั้นที่นั่งสินะเอ้ยแต่ตรงนั้นมีลุงลุงยืนทำไมลุงโรงหนังเขาห้ามยืนนะรู้เปล่าลุงคุยหน่อยดิเฮียเสียงอะไรนี้ดูเหมือนว่าผู้คนในจอน่ะจะดูมีปัญหานะฉันขอให้พวกเราช่วยเขาได้นะช่วยอะไรลุงมันแค่หนังลุงอย่าไปอิน <laughs> ตรงไหนตรงไหนกูแถวกลางเลยนี่อภิสิทธิ์ชนผมมีตั๋วนั่งไม่ได้เหรอเอ้ยนั่งได้แล้ววะ ไหนจัดมาดิ ปิดไฟปิดไฟ ขึ้นดิโตโฮอ่ะเฮ้ย3 2 1มาแล้ว godzilla เฮ้ยเอาเยโด อันนี้มันตอนคืนนี่หว่า ไม่ขาวดำด้วยว่ะเอาชิบหายแล้วเอากูเป็นใครเนี่ยเอาสวัสดีครับด็อกเตอร์ตื่นสักทีนะ godzilla อยู่ใกล้มากนี่คงเป็นจุดจบของเราแล้วรีบวิ่งไปที่ปลอดภัยแล้วก่อนที่มันจะสายโอเคครับแล้วทางปลอดภัยเราอยู่ไหนอ๋อนี่สินะโอเคโอเคโอเคอาหารกระป๋อง เฮ้ยอะไรอะไรอะไรอุ้ย atomic breath โอ้โห โอ้โหโอ้โหอุ้ยอะไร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 อุ้ยไฟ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  หลบก่อนหลบก่อน ให้กูวิ่งสินะ โอเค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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเฮ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยเฮ้ยเชี่ยให้เรารับบทเป็นหนีก็อตซิล่าเอออุ้ยอุ้ยเกือบ เชี่ยเอ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยเรามารับบทเป็นคนหนีก็อตซิล่าว่ะเจ๋งแล้วไงต่ออ้าวกูโดนอาหารกระป๋องหลอกกันนะ <laughs> เอ๊ะ เอ๊ะทางไหนวะเนี่ยอ๋อทางไหนทางนี้ทางนี้ไอ้เหี้ยอาหารกระป๋องหลอกกู ไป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 พี่สถานเฮ้ย กูเกือบไหม
สถานีวิทยุเรามันพังอ่ะ เราต้องขอความช่วยเหลือ แต่ฉันส่งข้อความ SOS ไม่ได้อ่ะหากไฟมันขึ้นสีเขียวหมดอ่ะฉันก็สา
อ๋อ โอเคงั้นโชคดีครับพี่ผมไปละ เฮ้ยเฮ้ย เชี่ย นึกถึงไอ้แม่ลูกนั้นเลยเราจะได้ไปอยู่กับพ่อได้แล้วลูกเอาโดนหลอกอีกแล้วกูโดนอาหารกระป๋องหลอก <laughs> อ๋อทางนู้นทางนู้นทางนู้นโอ้โห เฮ้ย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 โอ้ยโอ้โหมันดักหน้าเลยเว้ย ถ้าพูดถึงการเป็นแฟน godzilla นี่ผมดูแล้วนะไอ้ก็อต1954อ่ะหรือก็อตปู่อ่ะผมชอบมากเลยถ้าใครที่ชอบดู godzilla ชินก็ใครที่เอ้ยเหี้ยใครที่ชอบดูชิน godzilla สามารถดูได้เลยนะสำหรับ godzilla 1954นะมันคุยสนุกเหมือนกันนะ ไปแล้ว เชื่อดีว่ะอยากให้มันมีทำเกมอย่างนี้มาเยอะๆนะแบบคือเกมหนี godzilla เนี่ยถ้าล่าสุดก็มีอยู่นะเกมหนึ่งไอ Showdown City Hunt อะไรสักอย่างอ่ะของเกมของญี่ปุ่นอ่ะที่มันขายเฉพาะคนญี่ปุ่นชิบหายแล้วไม่บอกทางกูอีกแล้วไปทางไหนอ่ะลงเลยเหรอ โอเคเฮ้ย เชี่ย กูเป็นนิฮองกูต้องหนีอย่างงี้เลยเนี่ยนี่สินะความรู้สึกคนหนีก็ซิล่าเฮ้ยอย่า อุ้ย atomic base กูอุ้ยไฟถล่มอีก เข้าแล้วเข้าแล้วโอ้ยโอ้ยนี่ทางปลอดภัยเออแจ๋วโอ้เอาคุณดูจบแล้วเหรอเอาเรื่องไงต่อ next stage 2 แล้วไงครับโอ้คุณพร้อมจะไป stage ต่อไปแล้วเลือก stage ต่อไปนะถ้าคุณอยากจะออกจากที่นี่นะให้ไปที่ออกจากโรงหนังนะแต่กูจะไม่ไปดิเนี่ยอ๋อเราเดินตรงนี้ได้เลยนี่หว่าไป หรือเปล่าโอ้ยได้จริงด้วยว่ะ เอาแล้วว่ะ ตื่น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 เจโดโคตรเท่ไอ้เหี้ยก็ซิล่าเหลี่ยมทำไมมันเท่ขนาดเนี้ย อ้าวแล้วกูอยู่ไหนเนี่ยอ้าวเอาเหี้ยชิบหายแล้วกูอยู่ในบนไอ้นี่ดีกว่าที่นักข่าวแม่งประกาศอะ <laughs> ชิบหายแล้ว เฮ้ยต้องรีบวิ่งแล้วไอ้เหี้ยปึ๊บปึ๊บปลากลัวเฮ้ย โอ้ยเกือบไอ้นี่นักข่าวมันประกาศแล้วมันหอคอยมันตกไปอ่ะอ๋อนี่ไม่ใช่เราอยู่บนห้างนี่หว่านึกว่าเราอยู่บนหอคอยที่ไอ้นักประกาศข่าวแม่งประกาศข่าวแม่งโดนหักตกเลยเฮ้ยเชี่ยบนหัวอุ้ยหลบทันไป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 เฮ้ยกระโดดข้ามตึกอย่างเท่สวัสดีครับพี่ไม่หนีกันเหรอโอเคโอเคโอเคต้องหาเครื่องมาเจาะไอ้นี่ตามที่มันบอกสินะได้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  เฮ้ยเฮ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยอุ้ย สวัสดีครับสวัสดีครับโปแหม ผมแซวไว้ซะเยอะเลยนะใน kaiju universe อะเอาพ่นพ่นพ่น เจ๋งครับโป โอ๊ยโอ๊ยเอาชิบหายแล้ว เฮ้ยกูโดนเล่นหรออ่ะอันนี้กูโดนเล่นหรอ อ๋อกูต้องรีบวิ่งสินะโอเคปึ๊บ คือแล้วคือยังไงอะเราต้องมาทางนี้เหรออ๋อโอ้เชี่ยต้องปีน โอเคโอเคโอเค หลบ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  จุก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  เปิดกล่องเลยเจออาหารโอเคไม่เป็นไรก็อิ่มดีอะ โอเคโอเคโอเค ปึ๊บโอ้ยอาหารอีกแล้ว คือเราต้องไปหาเครื่องเจาะไม่ใช่เหรอวะทำไมเรามาได้อาหารอะไรโง่ๆเนี่ยปึ๊บ โอเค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  มา นี่เครื่องเจาะ เจาะเจาะ เจาะไง เจาะไงพี่ อ๋อเจาะอย่างนี้โอเคไปครับไปครับพี่ไปตามผมตามผมมาตามผมมาไปแต่พี่หนีเถอะวิ่งยาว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 นั่นไงนั่นไงเจอแล้วเจอแล้วเจอทางไปต่อแล้ว แหมไอ้เหี้ยตัวเองยังเอาไม่รอดกูยังช่วยคนอื่นเขาอีก <laughs> ไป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  โอเคลงมาข้างล่างแล้วไงต่อต้องไปไหนต่อเชี่ยมันน่าจะทำไกด์บอกทางให้มันเห็นง่ายๆนะ แม่งเอ้ยหุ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 ยอะไรอะไร อะไร โอ้ยอะไรยังไม่โดนพี่ว้าย โป่ยิงไม่โดนนะเนี่ย เอาสิเอาสิโป่เนี่ยผมยืนอัพเลยเอ้ยโอ้โห ขอโทษครับ ผมไม่น่าดูถูกดูแคลนเลยเฮ้ยชิบะมานี่ชิบะเร็วลูกพ่อ ชิบหายแล้วหมาไม่มาไม่เป็นไร โอ้ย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 ชิบหายละโอ้ยโอ้โดนตีตูดโอ้ ชิบหายโอ้ยอ๋ออ๋อมันมีไฟนี่หว่าชิบหายแล้ว โอ้โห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 วิ่งกระโดดเท่ากับเร็ววิ่งกระโดดเท่ากับเร็ววิ่งกระโดดเท่ากับเร็ว โจ วิ่งกระโดดเท่ากับเร็วคืบคืบคืบนี่วิ่งกระโดดเท่ากับเร็วโอ้ยโอ้ยถึงสักที โอ้ โอเคน่าจะบทพืชบทเดิมอะบทพืชเลยบทพูด เฮ้ยรัฐสภานี่หว่า เอาแล้ว โดนเลยพ่น โอเคเฮ้ยคุณหมอผมกระโดดข้ามได้ปะเนี่ยไม่ได้ว่ะ เฮ้ยเอาอะไรเนี่ย recover food เหรอไหนมาสิเอาลุง มาทำอะไร
นั่นมันตัวอะไรอะยังมีผู้หญิงอยู่ในอพาร์ตเมนต์อะฉันแก่แล้วอะช่วยเขาไม่ได้อะ
แล้วอพาร์ตเมนต์ไหนอะอ๋อนู่นเหรอมาผมช่วยแต่ก่อนอื่นขอแวะก่อนไม่ของมันต้องแวะว่ะเอ้ยโอ้นี่ไงโอ้โหเนี่ยเออเนี่ยลุงผมต้องแวะว่ะลุงผมถึงจะช่วยสาวน้อยคนนั้นได้สวัสดีครับคุณป้าว่าไง
โอ้ไม่นะโยชิโกะลูกของฉันยังอยู่ข้างในโยชิโกะเดี๋ยวแม่จะไปช่วยนะเข้มแข็งเข้าไว้ถ้าฉันมีที่ดับไฟนะฉันก็สามารถดับไฟ
โอเคโอเคโอเครีบช่วยโอเคโอเคได้ก็เป็นหน้าที่กูอีกแล้ว อ้าว อ้าว อ้าวอันเดียวแม่งใช้คุ้มเลยเหรอ <laughs> อ้าวอันเดียวแม่งดับทั้งบ้านเลยวะโอเคอ้าวชิบหายละชิบหายละมันไม่ดับทั้งบ้านนี่หว่าเจ๊บอกลูกเจ๊แล้วรอแป๊บนึงเดี๋ยวผมไปเอาของกันโอเคกูได้มาละอดทนไว้เจ๊ไปเดี๋ยวลูกเจ๊ปลอดภัยแน่นอนเจ๊รอแป๊บ อ้าวสวัสดีโยชิโกะไปแม่ไม่ใช่แม่ ไป โอเคขอบคุณนะที่ช่วยฉันฉันกลัวมากเลยฉันจะไม่ลืมครั้งบุญคุณครั้งนี้เลยขอบคุณมากๆนะโยชิโกะเราไปกันเถอะโอเคสองแม่ลูกนั้นปลอดภัยละนี่แน่เลย ลบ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  นี่จริงด้วย แม่ เป็นคนดีและยังกอบกู้อ๋อ rescue mission อ้าว stage แรกช่วยไม่ได้ stage 2ช่วยได้โอเคอ๋อ stage แรกก็เราสามารถช่วยไอ้นี่ได้สินะไหนคุยสิอ๋อยินดีต้อนรับกลับนะคุณสามารถหนีออกมาจาก stage แรกของ Godzilla ได้แล้วนะแล้วก็อย่าลืมไปช่วยผู้คนที่มีปัญหาใน stage ต่อไปด้วยล่ะเจอกันประมาณนั้นโอเคผมเพิ่งรู้ว่ามันมี Rescue แบบ Mission ด้วยเดี๋ยว part หน้าเดี๋ยวเราไปเล่น Rescue Mission ด้วยนะสำหรับ part นี้เราขอจบกันไปก่อนนะสำหรับ Minecraft DLC Godzilla นะแล้วก็ part ของ Godzilla 1954 นะโอเคไว้เจอกันครับ bye